ช่วงจริงๆก็ไม่ได้ห่างหายนะครับก็มีอยู่เรื่อยๆครับ
ทำงานกับฟรีนกับนี่เป็นไงบ้างเล่าพี่ฟัง
อ๋อก็ ค่อนข้างที่จะร่วมงานก็รู้สึกว่าเป็นเคมีที่ดีครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบดีใจที่ได้ร่วมงานกับทั้งน้องฟรีนพี่หลังแล้วก็พี่ดีเจอาร์ตเลยครับเพราะว่า รู้สึกว่าทุกครั้งที่ไปกองก็รู้สึกว่าเราสนุกนะครับแล้วก็เชื่อว่าคนดูก็จะได้รับรู้ถึงความเต็มที่ความสนุกของพวกเราด้วยแล้วก็ว่ามันค่อนข้างที่จะครบรสนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความฮาความเฮี้ยนแล้วก็ยังมีเรื่องของความแบบซึ้งๆด้วยให้รอไปติดตามครับ
ครับ มาริโอกลับมาคราวนี้ก็วงการหนังก็คึกคักเรามีส่วนร่วมกับที่ทำให้วงการหนังคึกคักกลับมาไหม
ผมอะฮะ
เออ
ก็อยากเป็นส่วนนั้นนะฮะเพราะว่าอยากจะให้แบบว่า
พี่ได้ถาม
คนไทยกลับมาดูหนังไทยกันเยอะๆช่วงนี้ก็แบบโอ้รู้สึกว่ากระแสก็กลับมาดีขึ้นเยอะเลยครับก็ดีใจครับอยากให้ หนังไทยกลับมาบูมอีกครับ
เล่าประสบการณ์สนุกๆในไรเดอร์พี่มันสักเรื่องดิเจออะไรแปลกๆประสบการณ์สยองขนหัวลุก
ก็ขนหัวลุกบางทีก็อย่างที่รู้ๆครับหนังผีบางทีอย่างไรเดอร์เนี่ยพี่ฟูเขาให้ไปถ่ายในเป็น เหมือนเป็นโรงพยาบาลร้างนะครับซึ่งแบบเหมือนไม่รู้เขารีบหรือยังไงแบบผ้าเพ้อยังมีเศษเลือดอยู่เลยซึ่งผมว่าเขาน่าจะเก็บหรือเปล่าหรือว่าเป็นทีมพ็อปหรืออะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ของจริง ผมก็เดินทำงานไปเรื่อยๆครับพอจะมาเข้าห้องน้ำ ตกใจเจอเงาดำๆอยู่ครับสุดท้ายก็คือเป็นพี่ที่เขาแต่งเป็นผีแหละครับแต่บางทีเราเจอเขาตกใจเนี่ยเราจะไปเฮ้ยพี่ไม่ได้เราต้องแบบ
ครับ
ฮึบไว้เพราะว่าเราก็เกรงใจเขาด้วยเพราะเขาหน้าเขาก็เหนื่อยเขาแต่งตัวทั้งวันเลย
ชีวิตจริงจริงๆเราใช้ไรเดอร์เยอะไหม
ใช้ตลอดนะครับผมว่าไรเดอร์เป็นอาชีพที่แบบทุกวันนี้มันเหมือนแบบอยู่คู่กับเราด้วยเลยครับ
ครับ จริงๆเราก็เป็นแบบ ชอบทางนี้นะในเป็นนักบิดนักอะไรเงี้ยสะสมรถอะไรเงี้ยประสบการณ์ตรงนี้เราก็ได้มาแชร์กับ เพื่อนๆในกลุ่มนักแสดงบ้างไหมในการทำงาน
จริงๆก็คุยนะครับก็เป็นเรื่องเป็น topic ที่แบบเพราะว่า แมนผู้ชายก็จะชอบรถชอบมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นอะไรที่เราผมพี่โนแล้วก็พี่อาร์ตก็ชอบเหมือนกันก็จะคุยกันเรื่องรถนะครับเยอะครับ แล้วก็จริงๆเซียนหลังเขาก็เป็นคนที่
เส้นหลัก
เซียนหลังเขาชอบมอไซค์อยู่แล้วเซียนหลังเขาก็จะแบบ คุยกับผมได้เรื่อยเลยคราวเนี้ยครับหรือบางทีถ่ายอยู่ในกองรถมีปัญหาอย่างเงี้ยเซียนหลังก็จัดการได้ ครับ
มองหนังเรื่องนี้คาดหวังไว้ไงกับ ตัวเอง
คาดหวังไว้ว่าก็อยากให้คนดูมีความสุขนะครับได้ทั้งไปสนุกกันที่โรงหนังแล้วกันนะครับได้ทั้งเรื่องของ ความสยดสยองน่ากลัวแล้วก็มีทั้งเรื่องของความฮาด้วยครับปนอยู่ในนั้นด้วยครับก็ฝากไว้ด้วยครับไรเดอร์ครับ
โอ้ฝากหนัง ที่พี่ซื้อไม่ได้ถามเลย
พี่ๆครับถามอะไรผมหน่อยไหมครับ ผมอยากตอบพี่ๆนะครับ
น่าจะถามว่า จันจีแต่งตัวเซ็กซี่มากๆครับพี่โอ้
เอ๊ะนี่ไม่เกี่ยวกับไรเดอร์นะคะ
ฝากหนังหน่อยฟังหนัง
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับภาพยนตร์ไรเดอร์นะครับวันที่10ธันวาคมนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับก็อยากให้ทุกคนไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันเยอะๆพวกเราตั้งใจทำงานมากๆครับฝากไปด้วยครับ
ทำพรุ่งนี้ได้ไหม โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่